ตอนนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปอัปเดตไปเที่ยวดอยสกาดแล้วกัน เพราะว่าจาก ท่าวังผานะครับไปสกาดเนี่ยมันจะระยะทางไม่ถึง 40 กิโลนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงไปชมกันครับ CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดครับ
สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามCHANGOK TOUR ONLINE ครับ เราอยู่บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 101 ครับรอบนี้แอดมินไม่ได้เอาแผนที่ขึ้นนะครับ ครับทิศทางที่เราจะเดินทางไปก็คือเดินทางไปทางห้วยโกนนะครับ
มาจาก
ทางอำเภอปัว
แยกด้านหน้านะ
มันจะเจอท่าวังผา ปัวเชียงกลาง
ไปเลี้ยวไม่ได้อะฮะต้องไปยูเทิร์นครับ ไปดูชมพูภูคาไปอะไรต่างๆนะ
แล้วก็
ไปแล้วอะแต่ว่าท่านจะเลือก
นู่ นครับ ทุ่งช้างแล้วก็ทะลุเฉลิมพระเกียรติห้วยโกนเลย
1256 1081 นะครับ ประมาณนี้ ถ้า1081ต้องยูเทิร์นเลยตลาดไปนะแต่ถ้าท่านออกตรงนี้จะเป็น1256ขึ้นชมพูภูคานะไปให้ถูกเส้นนะเดี๋ยวก็เอ้ยมันทำไมไม่เป็นไปตามนั้นนะครับ จะขึ้นลงเส้นไหนได้หมดมันไม่ได้เกี่ยวว่าใครนิยมขึ้นทางไหนทางไหนนะครับขึ้นได้หมดแล้วแต่ว่าท่านวางแผนการเดินทางนะ คือ ถ้าท่านยูเทิร์นตรงนี้แล้วเลี้ยวซ้ายเลยนะครับเลยโลตัสไปเลี้ยวซ้ายเลยเนี่ย มันจะเป็น1256นะครับแต่ถ้าท่านเลยตลาดไปอะไรไปเนี่ยมันก็จะเป็น1081นะเที่ยวได้ทั้งหมดครับขึ้นอยู่กับว่าท่านวางแผนยังไงถ้าเลือกที่จะไปสปันก่อนหรือจะไปกางเต็นท์ที่ดอยภูคาก็แนะนำให้ขึ้น1256นะครับ แต่ถ้าท่านอาจจะไปเที่ยวถนนหมายเลข3ก่อนไปบ่อเกลือก่อนอะไรก่อนที่จะไปสปันหรือชมพูภูคาก็ให้เลือก1081ก็แล้วแต่ว่าจะเลือกเส้นไหนมันไม่จำเป็นว่า นิยมขึ้นทางนั้นขึ้นทางนี้ขึ้นได้หมดนะครับ เอาเป็นว่าอยู่ที่การวางแผนการเดินทางเส้นทางจะขึ้นลงเส้นไหนก็โหดพอๆกันครับ เอาเป็นว่า1256เนี่ยจะชันและโหดกว่า1081นะครับประมาณนั้น เลยปัวมาก็จะเป็นเชียงกลางทุ่งช้างนะครับแล้วก็เฉลิมพระเกียรติเนาะ ตรงนี้ทำใหม่ก็เลยถ่ายให้ดูหน่อย นะครับโซนด้านหน้าก็จะเป็นเขตเดียวกับอุทยานแห่งชาติชมดอยภูคานะครับเป็นเทือกเขาเดียวกันที่เห็นไม่แซงไม่ใช่อะไรหรอกนะจ๊ะ <laughs> กำลังจะเลี้ยวเข้า นะครับไป สกาดจากปากทาง15กิโลเมตรนะฮะ นี่ นะครับเนี่ยที่มีรถเลี้ยวนั่นแหละครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปละ แป๊บเดียวครับ ทางเข้าเละปากทางเลย นะครับ ตำบลสถานนะไม่มีชื่อนะครับสักพักหนึ่งเราจะเลี้ยวขึ้นนน4001นะครับทชนน4001ประมาณนี้นะครับระยะทาง12กิโลเมตรนะครับถึงจุดชมวิวอะไรต่างๆแล้วนะ ก็นะครับอบต.สกาดนะ12 กม.ครับอบต.สกาดคือจุดสิ้นสุดของถนนเส้น4011เนี่ยนะครับ ไม่ 4011 4001 ครับ
ครับสำหรับการเดินทางตามที่บอกนะครับถ้ามาจากน่านก็ทล101ยิงตรงมาเลยครับมาทางปัวนะครับแล้วผ่านตัว
จะขึ้นดอยต่อเนื่อง ไงไม่รู้ถ้าเจออย่างนี้ให้รีบหนีนะครับ
ท่าวังผาก่อนแล้วค่อยปัวผ่านตัวปัวมาประมาณ
ป่า หญ้าหนาเหลือเกิน
5 กิโลเมตรนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นถนนไม่มีชื่อ <coughs> แล้วเราก็เลี้ยวขวาเข้านน4001นะครับระยะทาง12กิโลเมตรตามคลิปเนาะ สำหรับท่านว่าเอ๊ะแอดทำไมไม่เอาแผนที่ขึ้นเพราะคลิปนี้เป็นคลิปซ้ำนะครับเคยขึ้นเคยรีวิวละเอียดแล้วอันนี้เป็นการอัปเดตนะแล้วก็เล่าสู่กันฟังตาม ช่วงฤดูต่างๆอันนี้ช่วงฤดูท่องเที่ยวแล้วนะครับฤดูหนาว เส้นทางขาขึ้นก็จะขึ้นอย่างเดียวทั้ง12กิโลเมตรนะครับขาลงก็จะลงอย่างเดียวทั้ง12กิโลเมตรเส้นทางนี้กำลังเป็นที่ฮิตฮอตนะครับตั้งแต่แอดรีวิวตั้งแต่มีหลายๆคนช่องดังๆอะไรต่างๆตามไปรีวิวนะมุมภูเขาที่ท่านเห็นด้านหน้าก็คือเป็นทิวเขาเดียวของอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะครับที่มีชมพูภูคาก็ตามที่บอกถ้าท่านจะไปเที่ยวดอยภูคา ไปเที่ยว บ่อเกลือสปันก็ต้องผ่านเส้นทางนั้นนะท่านจะไป1256ผ่านอุทยานแห่งชาติดอยภูคานะไปดูชมพูภูคาแล้วลงบ่อเกลือแล้วเลี้ยวซ้ายไป1081นะครับไปสปันก็ได้หรือท่านจะไปถนนหมายเลข3ก็คือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1081ก็ได้ผ่านอำเภอสันติสุขผ่านอำเภอบ่อเกลือแล้วก็ไปสปันก็ได้มันเป็นวงกลมนะจะขึ้นลงทางไหนก็ตามแผนการลงทุนนะไม่ใช่นะตามแผนที่การเดินทางนะครับถ้า1256ไปจุดชมวิว1715เมตรจากระดับน้ำทะเลเนี่ยถ้าท่านอยากจะขึ้น ฝั่งขาขึ้นจากปัวนะก็ให้ขึ้น ไปขาขึ้นนะครับแต่ถ้าท่าน อยากจะฝั่งลงก็เลือกลงมาทางปัวก็ได้ก็แล้วแต่อันนี้นะครับเส้นทางจะ1นอนอนะน่านนะครับ4001อาจจะมีลมบ้างนะครับแอดอยากให้ฟัง บรรยากาศของการเดินทางก็เลยไม่ได้ตัดลมออกอะไรออกเดี๋ยวก็จะมีดราม่าทำไมไม่เอาเสียง master ออกนะครับบางทีมันก็เป็น feeling นะการตัดต่อนะฮะ ถนนเส้นนี้แคบสูงชันนะอาจจะไม่ถึงขนาดดอยอ่างขางหรือภูหลงถังหรือมศ4009นะแต่ก็ชันต่อเนื่องทำให้ท่านเบรกเฟดนะครับตกเขาตกเหวได้เช่นเดียวกันเพราะมีเหวนะครับเส้นนี้แล้วก็ เกิน 12 กิโลเมตรนี่ก็คือถือว่าจริงๆเกิน 5 กิโลเมตรเนี่ยนะครับก็เบรกเฟดเบรกแตกได้แล้วนะครับแล้วก็ ช่วงแรกๆยังไม่ได้มีธงแดงปักมากมายขนาดนี้หลังๆดังขึ้นรถไปเยอะขึ้นอะไรขึ้นนี่ก็ธงแดงเยอะธงแดงเยอะก็คือเคยมีอุบัติเหตุใหญ่นะครับ ก็ เป็นเหวเป็นอะไรต่างๆก็ใช้ความระมัดระวังนะการขึ้นเขา ขาขึ้นเนี่ยนะครับจะเน้นที่แรงม้าแรงบิดก็คือกดคันเร่งให้ถึง torque สูงสุดหรือแรงบิดสูงสุดของรถท่านเปิดคู่มือครับ แต่ละเกียร์ต้องใช้รอบเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วรถท่านจะไม่ heat แน่นอนเช่นเกียร์หนึ่งรอบไม่เกินให้ใช้ไม่เกินเท่าไหร่กันก็กดไปตามนั้นแล้วแต่รถแล้วแต่เครื่องนะครับแอดจะไม่ได้ลงรายละเอียดเดี๋ยวเผื่อท่านไปดูรถท่านแล้วใช้ตามนั้นมันจะอาจเกิดอันตรายได้ก็ให้ดูเครื่องมือแล้วกันว่าแรงม้าแรงบิดนะอันนี้ตัดแรงม้าไปเลยนะครับเราไม่ได้วิ่งทางราบเราขอแรงบิดแล้วกันว่ารอบที่เท่าไหร่ นะครับรอบที่เท่าไหร่เราไม่ได้ต้องดูการตอบสนองเท้าเร็วๆอะไรต้องการแค่ว่ารอบเท่าไหร่แล้วมีแรงบิดสูงสุดที่จะปีนเขาได้เนี่ยเท่าไหร่ให้ท่านใช้เท่านั้นในแต่ละเกียร์นะครับประมาณนั้น วิวสวยถนนสวยครับแค่ให้ใช้เส้นเหลืองเป็นหลักนะยึดเส้นเหลืองก็คืออยู่ติดเส้นเหลืองไว้ไม่งั้นถ้าซ้ายอาจจะชนไหลทางหรือลื่นตกเหวได้อะไรได้พอมีรถสวนมาก็ให้ชะลอแล้วชิดซ้ายแล้วก็สวนกันหรือถ้ามีรถซ้ายมาท่านไม่ต้องสนใจนะครับว่าเส้นทึบห้ามแซงหรืออะไรเป็นเลนแบ่งปันแล้วกันนะครับถ้าท่านรู้สึกว่าช้ามีรถจ่อให้ชะลอตบไฟซ้ายไว้ถ้าจะมีจังหวะมีโอกาสเขาจะแซงไปไม่ต้องไปกดสู้กดแข่งไม่ต้องมาเก่งข้างบนนะครับเอาแบบปลอดภัยกันทั้งคู่นะก็ให้ชะลอชิดซ้ายแล้วตบไฟเลี้ยวไว้แล้วเขาถ้ามีจังหวะเขามองเห็นนะครับเขาก็จะไปนะครับแต่ถ้าเขาไม่ไปก็ช่วยไม่ได้นะแต่ไม่ต้องไปกดอืดอาช้าแข่งเนี่ยท่านขณะเดียวกันรถท่านจะฮีทจะพังด้วยในขณะเดียวกันคนตามก็ เกิดความเสี่ยงภัยสูงนะครับเพราะเขาจะต้องเร่งขึ้นอีกเพื่อที่จะแซงหนีท่านนะเพราะว่าหลักการของเราถ้าเจอเงงงะเจอดูไม่คล่องเนี่ยหลักการก็คือหนีไปให้ไกลหรือจอดพัก รถแล้วก็นั่งกินกาแฟดีกว่าอะไรประมาณนี้จะเซฟกว่านะวิ่งมาแป๊บเดียวนะครับก็ถึงยอดนะแอดมินก็พาเดินเล่นชิวๆมาชะโงกของจริงพามาอัปเดตนะครับเสร็จแล้วก็ กลับลงมาเลยนะครับแล้วก็ซื้อกับข้าวกับปลาเพราะว่าแอดมินทริปนี้คือจะไปสวนยาหลวงนะครับก็ลงมา ซื้อกับพงกับข้าวไปกินบนดอยนะครับแล้วก็กลับลงไปนี่มาซื้อกับข้าวข้าวกล่องกันถึงข้างบนนะจะบอกให้ <laughs> นะบรรยากาศภูเขาสูงๆนู้นนะครับดอยภูคานะฮะเพราะว่ามันอยู่ในเขตอำเภอปัวเองนะเลยตัวปัวออกมา ประมาณ 5-6 กิโลเมตรแล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นแล้วก็โค้งกลับไปทางดอยภูคาก็ชมดอยภูคาจริงๆมีถนนที่ทะลุไปดอยภูคาได้นะครับแต่ว่า ยังไม่ได้สำรวจกันแต่มีคนพื้นที่กระซิบมาบอกเหมือนกันว่าสามารถวิ่งเข้าได้นะครับไม่แน่ใจว่าจะต้องขออนุญาตกรมอุทยานก่อนหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าหรือว่าเป็นทาง สาธารณะเลยนะครับแม้ว่าจะอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติถ้าเป็นทางสาธารณะที่เปิดให้ชาวบ้านใช้อะไรใช้ทุกคนก็สามารถเข้าได้ก็ต้องดูช่วงดูระยะนะครับแต่ก็คือ ยังไม่ได้สำรวจเราก็เลยไม่ได้รีวิวนะครับ แป๊บเดียวจริงๆครับแป๊บเดียวก็ถึงยอดแล้วครับ
ใครมาก็ต้องมาที่นี่นะครับ เป็นแลนด์มาร์คครับข้างบนก็เป็นอบต.สกาด700กว่าเมตรครับไม่มีอะไร โอเค
ครับสำหรับการเดินทางลงนะครับก็จะเป็นการลงเขาต่อเนื่องจริงๆจะสังเกตธงแดงเป็นระยะระยะนะครับยิ่งถ้านักท่องเที่ยวเยอะอะไรเยอะเนี่ยความเสี่ยงภัยจะ ค่อนข้างสูงแล้วก็บรรยากาศที่แอดมินชอบที่สุดนะครับผมนายCHANGOK TOUR ONLINEนะครับชอบมากที่สุดคือขาเดินทางลงนะท่านจะได้ชมวิวตลอดทางเลยเพราะว่าท่านจะวิ่งเลียบ เขาเรียกไหล่เขาด้านซ้ายเพราะว่าขาขึ้นท่านจะไม่มีสมาธิชมวิวหรอกครับเพราะว่าท่านอยู่ติดกับเหวนะครับแต่ว่าขากลับท่านจะห่างเหวออกมาแล้วก็จะเห็นวิวนะครับฝั่งมองดิ่งลงไปนะฮะก็จะถ่ายวิวให้ดูผ่านกระจกข้างบ้างอะไรบ้างให้ทุกท่านได้เห็นว่าเราเลาะขึ้นมาจริงๆแล้วก็ ทางมันแคบสูงชันนะครับแล้วก็คดเคี้ยวสูงชันอาจจะยังไม่เทียบระดับเท่ากับทล1256หรืออาจจะไม่เทียบเท่ากับมศ4009หรือ1090ตากแม่สอดอะไรต่างๆก็แล้วแต่ไม่ใช่ตากแม่สอดสิ แม่สอดพบพระอุ้มผางนะครับก็แล้วแต่เพราะว่าถนนมันสั้นๆเองแต่ช่วงพีคเนี่ย12กิโลมันก็พีคจริงๆนะครับก็ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าผมวิ่งตามก็กลิ่นคลัตช์หึ่งกันหลายคันแล้วก็ ขาลงก็มีกลิ่นเบรกไหม้กันหลายคันเหมือนกันน่าห่วงทั้งที่ไปช่วงวันธรรมดาปกติซึ่ง จะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้เบรกมากขนาดนั้นนะครับ ผมก็จะถ่ายตัดสลับนะครับว่า กรณีใช้ engine brake นะครับเกียร์2เกียร์3มันไม่ชันถึงขนาดต้องลงเกียร์1ตื้อนะแต่ถ้ามีรถเยอะเพิ่มขึ้นมาอีกสักเท่า2เท่าเนี่ยจะต้องบางทีต้องลากเกียร์1ลงนะครับลงในที่นี้คือให้ engine มันช่วยเบรกนั่นเองไม่งั้นจะลำบากเหมือนกันนะฮะ เพราะว่ามันลงชันดิ่ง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 ต่อเนื่องนะ แล้วการชันกระชับเนี่ยมันจะไม่มีจังหวะยกเบรก นะครับถ้าคนที่ไม่ชินเลยก็คือจะเลียเบรกไปเรื่อยแต่ถ้ามันเป็น โค้งหรือลงเนินประเภทที่ว่าโค้งยาวๆเรียบๆเนี่ยท่านจะมีโอกาสมีจังหวะนะครับได้ยกเบรก วิวดีบรรยากาศดีนะครับมีชะลอให้ชมวิวด้วยเป็นบางจุดนะสังเกตว่าธงแดงเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆหลายๆโค้งนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีการหลุดการชนกันนะแล้วเขาก็จะปักเตือนนะครับอันนี้ยังไม่มีตุงหรือธงนะ
ระวังรถเขาซัดขึ้นมาด้วยนะ ไม่เห็นอย่ากินเลน ให้สัญญาณเอา
ถ้ามีตรง
แล้วก็ดูเส้นเหลืองเป็นหลักนะครับ
มีตุงขึ้นมานี่คือ สดสดร้อนๆนะครับก็ เอามา
หูอื้อเปิดกระจกกลืนน้ำลาย
ให้ชมกันครับ
ลงต่อเนื่องทั้ง 12 กิโลขึ้นต่อเนื่องทั้ง 12 กิโลก็ระมัดระวังกันหน่อย ถึงแม้ว่าจะไม่ ชันสู้เส้น 1256 ชมพูภูคาก็ตาม แต่ 12 กิโลนี่เบรกเฟดเบรกแตกได้ก็สังเกตว่าธงแดงปักก็คือมีผู้ เคยมีผู้เสียชีวิตแล้วนะครับระมัดระวังนิดหนึ่ง
บางจุดบางมุมวิ่งบนยอดเขาเลยนะครับ สุดยอดละ
ยังคงลงต่อเนื่องนะครับเจอเก่งเงอะเงอะงะงะก็ระมัดระวังนิดนึงหนีได้ให้หนีนะครับถ้าหนีไม่ไหวอะไรยังไงจอดพักให้เขาไปก่อนครับอันตราย Engine Brake จะ CVT จะอะไรก็แล้วแต่ครับขอให้มันมีช่วยดีกว่าเบรก 100% อย่าเลียนะครับ เบรกให้มันได้ความเร็วที่ท่านต้องการ แล้วค่อยปล่อยให้มันพักนะครับอย่าเลีย จะขั้นจะกดเบรกแรงแค่ไหนก็ตามมันอยู่นะครับถ้าท่านกดให้มันชะลอรถแต่ถ้าท่านเลียเนี่ยมันจะไม่มีโอกาสพักเลย เพราะมันลงดิ่งดิ่งต่อเนื่องนะครับไม่เห็นอย่าค่อมเลน ถนนไม่มีหลายทางพึ่งเส้นกลางเส้นเหลืองเป็นหลักนะครับเวลาเพื่อนร่วมทางสวนเลนมาชะลอแล้วชิดขอบใครขอบมันนะ ประมาณนี้ จะเห็นว่าลงดิ่งๆเลยนะครับ บางมุมผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะที่มันชันมากเกินไปนะครับ เพราะว่าต้องบางมุมอาจจะต้องใช้สองมือ เพราะว่าใช้ Osmo มันเล็กก็จริงนะฮะแต่เอา safe mode ไปก่อนดู engine นะครับรอบตีเราก็เบรกให้มันลงเห็นไหมเบรกแล้วมันก็จะลง นะฮะ ประมาณนี้ แล้วมันก็ engine ใหม่มันก็จะขึ้นมาใหม่ครับ นะฮะ ที่นี่มันไม่ได้ถึงชันถึงขนาดต้องใช้เกียร์หนึ่งนะฮะ2 3 2 3ไป ใช้สลับไปครับ ลงมาบ้านนาฝางนี่ก็สบายสบายใจได้หน่อยนึงแล้วนะ แต่ก็ระมัดระวังเพราะเบรกก็จะคนที่เลียเบรกก็จะมาหมดกันโซนนี้นะครับ เอาละ4001หมดแล้วครับแล้วก็เข้าถนนบ้านใหม่ชัยเจริญ แล้วก็ถ้าไปปัวจากจุดนี้ก็8 กิโล นะ ประมาณนี้ครับ โอเค ก็ระวังนิดหนึ่งนะครับมือใหม่ทางภูเขามีเยอะนะ เส้นนี้เพราะว่า เพิ่งเปิดให้เที่ยวชมไม่นาน วิ่งมาแป๊บเดียวก็ เนี่ยฮะ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข นะฮะ101นะครับนี่ แล้วก็ด้านหน้าครับ เราเลี้ยวซ้ายนะกลับไปทางปัว นะครับ เหมือนเดิมเพราะว่าถ้าออกขวา นะไปทุ่งช้างออกซ้ายจะไกลนะฮะ ถ้าเร่งด่วนนะหรือเราเลทออกซ้ายเลยครับซ้ายมาแล้วน่าจะได้ไอเดียนะครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย